พลตำรวจเอกวินัยทองสองผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.กล่าวภายหลังทราบข่าวว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยื่นฟ้องตนเองข้อหาหมิ่นประมาท จากกรณีให้สัมภาษณ์ยืนยันข้อเท็จจริงให้ประชาชนและสื่อมวลชนเข้าใจว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเว็บพนันออนไลน์ พลตำรวจเอกวินัยกล่าวว่ายินดีและมองว่าเป็นสิทธิที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์สามารถทำได้โดยหลังจากนี้หากการฟ้องร้องไปถึงในชั้นศาลจะนำพยานหลักฐานที่มีไปแจ้งเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิของตนเองเช่นกันว่าตนเองรู้ข้อมูลพยานหลักฐานหรือการกระทำใดๆบ้างส่วนกระแสข่าวว่าที่ประชุมอนุกรรมการกตร.มีคะแนนเอกฉันท์ 10-0 ว่ากรณีที่พลเอกกิติรัตน์ ผ่านเพชรรองผบ.ตร.ขณะที่เป็นรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเซ็นหนังสือคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการถูกต้องตามระเบียบตามพรบ.ตำรวจ 2565 พลตำรวจเอกวินัยยอมรับว่ามีการประชุมเรื่องดังกล่าวจริงเมื่อวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยตนเองเป็นประธานการประชุมซึ่งจากการพิจารณาพรบ.ตำรวจรวมถึงกฎหมายลูกอื่นๆคณะอนุกรรมการลงความเห็นในครั้งแรกออกมาเป็นเอกฉันท์ว่าการเซ็นหนังสือคำสั่งดังกล่าวถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบต่างๆแต่มีการลงมติในรอบที่ 2 เนื่องจากมีผู้มาเข้าประชุมเพิ่มอีก1คนทำให้การลงมติเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเล็กน้อยโดยส่วนใหญ่ลงมติความเห็นตามเดิมแต่มีอนุกรรมการ1คนที่งดออกเสียง ทั้งนี้ผลการลงมติดังกล่าวจะนำส่งต่อไปให้นายกรัฐมนตรีและที่ประชุมคณะกตร.ชุดใหญ่ซึ่งจะมีการประชุมในวันพุธที่ 26 มิถุนายนนี้ ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยมติความเห็นของอนุกรรมการจะถูกนำไปประกอบกับความเห็นของคณะกฤษฎีกาและความเห็นของผู้ร่วมเข้าประชุมคนอื่นๆซึ่งคาดว่าน่าจะมีผลชี้ขาดในวันพรุ่งนี้ซึ่งตนเองไม่สามารถก้าวล่วงได้